สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับผมพาพี่ๆทุกท่านมาชมพระเครื่องหลวงพ่อคูณพระหลักยอดนิยมหลวงพ่อคูณอีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่ารุ่นเจริญพรนะครับปีพ.ศ. 2536 ครับองค์นี้เป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับปี36ครึ่งองค์นะครับจะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะฮะแบบนี้นะครับท่านใดที่สนใจปล่อยพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับยินดีรับเช่านะครับแอดไลน์พิมพ์ SUTSI นะครับแอดไลน์พิมพ์ SUTSI นะครับหรือว่าสุทธินั่นเองนะครับก็ส่งรูปภาพมาได้นะครับ เดี๋ยวผมมาดูพระกันนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูพระกันนะครับองค์นี้นะฮะ เขียนคำว่าเจริญพรด้านบนนะครับ ครึ่งองค์นะครับต่อโค้ดคูณวจนนะครับด้านล่างเขียนหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ <coughs> ผิวสวยๆนะฮะ คลาสสิกนะฮะผิวคลาสสิกสวยๆมาเดี๋ยวเรามาส่อง ด้านหน้ากันนะครับ นี่ครับ ดูครับ ดูพื้นผิวเหรียญนะครับดูความ สวยงามของเหรียญนะครับ ดูขอบเหรียญนะครับ นะฮะ องค์นี้นะครับบล็อกลอลิงติดไหลนะครับ บล็อกลอลิงติดไหลนะครับ แล้วก็ตัวตัดนวะด้วยนะครับตัวตัดนวะจะอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ครับตัวตัดนวะนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับด้านหลังนะครับมาดูด้านหลังกันนะครับองค์นี้ นี่ครับด้านหลัง สวยงามนะครับด้านหลัง ดูครับแล้วก็ ตรงหูเหรียญเนี่ยนะครับจะมีความ เป็นเอกลักษณ์ของเหรียญเจริญพรเลยนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะพยายาม ทำให้ดูนะฮะ นี่ครับเขาจะโค้งเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับนี่ฮะถ้าโค้งแบบกลมๆเลยเนี่ย ส่วนไม่ใช่นะไม่ใช่ต้องโค้งแบบเป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะครับ นะถ้าโค้งกลมๆมานี่วางไปก่อนนะครับ องค์นี้นะครับเหรียญเจริญพรนะครับเห็นตรงขอบเหรียญนะครับเขาจะ slope ลงนะครับ slope ลงนะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้เห็นชัดเลยเห็นไหมโค้งมาแล้วก็จะ slope ลงนะครับนี่ในเหรียญแท้นะครับเขาจะ slope ลงแบบนี้นะครับเขาจะมีเส้นบังคับพิมพ์ จะมีเหมือนขีดเส้นๆอยู่บริเวณแถวๆนี้ด้วยเห็นไหม นะเส้นนูนขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ มีเส้นวิ่งขีดๆมาบริเวณด้านบนแบบนี้ นะฮะ นี่ก็คือหลักนะครับ หลักเกณฑ์ การพิจารณานะครับใครที่มีแบบนี้นี่ส่งรูปภาพมานะครับส่งรูปภาพมานะครับ นี่ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญนะครับ โอเคนะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับอยากจะเช่าหรือว่าอยากจะให้เช่าเนี่ยผมยินดีรับเช่าแล้วก็ยินดีให้เช่าเช่นเดียวกันนะครับแอดไลน์มานะครับที่ SUTSI นะครับ @suthi นะครับต้องมีแอดด้วยนะครับแอดซับสุดแอดสุทธินะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีนะครับ